สูงมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะ ขึ้นไปได้อีกหรือเปล่านะ แต่ยังไงอ่ะผมก็จะขึ้นไปให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องสักครู่หนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่านะครับ สักครู่หนึ่งนะครับพี่ๆผมเนี่ยจะ ปีนต้นไม้ก่อนนะครับ เฮ้ย แล้วก็ ตอนผมขึ้นมาเนี่ยผมได้ยิน เหมือนเสียงอะไรไม่รู้นะครับอยู่บริเวณรอบๆเลยนะพี่ๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือเสียงอะไรนะครับ ผมเนี่ยนั่งฟังอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยมาอัดคลิปวิดีโอให้พี่ๆดูนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมี
ลงมา อย่าให้กูต้องขึ้นไป
ขึ้นมาไม่ได้หรอก
มึงคิดเหรอว่ากูขึ้นห้างไม่เป็น
ผมว่าเนี่ย แบบว่า มันน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะครับถ้าเป็นในคนคนนั้นจริงนะเพราะว่าห้างเนี่ย ถ้าแบบเป็นพวกพูดผีปีศาจอย่างเงี้ยมันจะ ไม่สามารถขึ้นห้างได้นะครับ
อย่ามาไร้สาระกับกู
แล้วก็จะไม่พูดคุยกับมันละกัน เอ้ย
โอ้
สมน้ำหน้า
ช่วยข้าด้วย
สมน้ำหน้า มันน่าจะปีนขึ้นมาแล้วก็มันตกลงไปนะครับพี่ๆ
เจ็บ
สมคว
เจ็บเหลือเกิน
รแล้วมึงอะ
ปากมึงปากมามา
ดูนะ มันบ้าอะไรของมันไม่รู้
ปากมาหมาของมึงอะ เดี๋ยวมึงเจอกูหลอนน่ะ กูจะฉีกปากมึง
ไปเถอะไปเถอะไปไปไหนก็ไปไป
ไม่มีน้ำจิตน้ำใจ
ไปเถอะไป
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ทุกคน คือมันเนี่ย เดินไปนู่นแล้วนะครับ เสียงอะไรไม่รู้พี่ มีเสียงเหมือนอะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขอตัวเนี่ยกลับก่อนนะพี่ๆ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ป้านาอาพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Tew พาลุยป่านะครับพี่ๆก็ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะเข้าป่าอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่คืนก่อนเนี่ยผมเนี่ยได้ไปตามหา เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ผีปอบชุดดำหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยกลับไปเจอ ใครก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็น นักโทษที่แหกคุกมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่ๆ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย คือผมเนี่ยจะ เดินออกไปตามหา ลุงสามนะครับซึ่งผมเนี่ยไม่เจอลุงสามเนี่ยมา นานพอสมควรเลยนะประมาณเดือนสองเดือนได้แล้วนะครับผมเนี่ยคิดถึงแกนะครับก็เลยจะ เดินทางเนี่ยไปหาลุงสามดีกว่านะพี่ๆไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะพี่ๆเดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเย็นแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางกันเลยดีกว่าครับก็ก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็ขอพี่ๆคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมเนี่ยจะรีบเดินทางเลยดีกว่าไป โอเคครับพี่ๆก็ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยกำลังจะ เดินมาถึง เขาเรียกว่าอะไร ห้างนะครับซึ่ง ผมเนี่ยเคยมาเจอกับ ลูกชายของลุงกวงนะ ที่บริเวณบนห้างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองแวะขึ้นไปดูสัก พักหนึ่งไปนั่ง พัก สักแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆเพราะว่า ก็เดินทางมาไกลอยู่พอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้แบบว่าผมเนี่ยอยากลองขึ้นไปดูนะ ห้างนี้เนี่ย มันอยู่สูงพอสมควรเลยนะครับ นู่นนะข้างบนพี่ๆเห็นกันไหมครับข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองขึ้นไปนะพี่ๆก็ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้พก ของดีเนี่ย ที่ได้มาจากอาจารย์หลายๆท่านเนี่ย พกมาติดตัวด้วยนะครับผมจะไม่ลืมแล้วเด็ดขาดนะ เพราะว่าคืนก่อนเนี่ยทำให้ผมเนี่ย แบบยังไงอะพี่ๆ เกือบไม่รอดมาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะ รีบเดินทางขึ้นไปแล้วก็ รีบกลับดีกว่านะครับถ้าไม่เจอลุงก็ยังไงก็จะ รีบเดินทางกลับนะครับพี่ๆ แต่ถ้าเจอก็ดีไป แต่ถ้าไม่เจอเราต้องรีบกลับนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้ายิ่งดึกเนี่ยผมว่ามันยิ่งอันตราย มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูนี่นะครับห้าง สูงมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะ ขึ้นไปได้อีกหรือเปล่านะ แต่ยังไงผมก็จะขึ้นไปให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องสักครู่หนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่านะครับ สักครู่หนึ่งนะครับพี่ๆผมเนี่ยจะ ปีนต้นไม้ก่อนนะครับ เฮ้ย โอเคครับพี่ๆทุกคนก็ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เดินทาง ขึ้นมายังบนห้างแล้วนะครับนี่นะครับ ผมอยู่บนห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆ ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ ตอนผมขึ้นมาเนี่ยผมได้ยิน เหมือนเสียงอะไรไม่รู้นะครับอยู่บริเวณรอบๆเลยนะพี่ๆ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือเสียงอะไรนะครับ ผมเนี่ยนั่งฟังอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยมาอัดคลิปวิดีโอให้พี่ๆดูนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมี คนหรือว่ามีชาวบ้านเนี่ยอยู่บริเวณนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ยังไงผมเนี่ยก็จะ อยู่บนห้างนะครับพี่ จะไม่ลงไปนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเย็นแล้วนะพี่ๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ เฮ้ย พี่ พี่ได้ยินเสียงกันไหมครับ
พ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่มอะไรวะ
เอ็งเห็นลุงหรือเปล่า
เฮ้ยเสียง มันมีคนคุยกัน พี่ เดี๋ยวผมสลับกล้องก่อนนะครับ ใครไม่รู้
เอ็งเห็นลุงหรือเปล่า
ใครไม่รู้อยู่ ใต้ล่างห้างของผมอะ
พ่อหนุ่ม
ใครวะเนี่ย
ลงมาหาลุงหน่อยเร็ว
ผมดูคุ้นๆมากๆเลย เหมือน
กูบอกว่ามึงลงมาหาหน่อย
จะเป็นไอคนที่ทำร้ายผมเมื่อคืนก่อนเลยครับ พี่
ลงมา ยายกูต้องขึ้นไป
ขึ้นมาไม่ได้หรอก
มึงคิดเหรอว่ากูขึ้นห้างไม่เป็น
ผมว่าเนี่ย แบบว่า มันน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะครับถ้าเป็นในคนคนนั้นจริงนะเพราะว่าห้างเนี่ย ถ้าแบบเป็นพวกพูดผีปีศาจอย่างเงี้ยมันจะ ไม่สามารถขึ้นห้างได้นะครับ
อย่ามาไร้สาระกับกู
แล้วก็เราเนี่ยก็จะ ห้ามลงจากห้างด้วยนะพี่ๆ
ลงมา
ลงอะไร
บอกว่าให้ลงมา
กูไม่ลงหรอก แบบนี้เนี่ยผมว่าเนี่ย มันอันตรายแน่ๆเลยนะครับพี่ๆเพราะว่าบริเวณรอบๆเนี่ย เป็นป่าหมดเลยนะครับพี่ๆดูได้เลยนะครับ เป็นป่านะพี่ๆไม่ ได้พูดอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
อย่าให้กูต้องขึ้นไป
เป็น ป่าไผ่แบบนี้เลยนะครับ เฮ้ยเหมือนมีเสียงใครไม่รู้
เสียงใครวะ
เหมือนมีเสียงใครไม่รู้ อยู่บริเวณใกล้ๆ
รอบที่แล้วมีคนช่วยมึงนะ
ครับพี่ๆทุกคนก็ตอนนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมเนี่ยเผลอไปกดโดน ปุ่ม บันทึกวิดีโอนะครับก็เลยแบบว่า
กูบอกให้มึงลงมา
มันเนี่ยยังไม่หยุดเลยนะครับพี่ๆ
อย่าให้กูต้องขึ้นไปลากมึง
ผมจะไม่คุยกับมันนะ ปล่อยให้มันบ้าคุยคนเดียวไปนะครับพี่ๆตอนนี้เนี่ย ผมว่าคืนนี้เนี่ยผมต้อง ได้นอน บริเวณตรงนี้แน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าพี่ๆนะ ก็คือผมจะ บอกงี้นะครับก็คือ ถ้าเราเนี่ยเจออะไรบนห้างแล้วนะคือเราเนี่ยห้ามลงเด็ดขาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
มึงจะไร้สาระ
ก็คือ ไอ้ที่มาเรียกเราเนี่ย
มึงมามั่วตัวแถวนี้นะมึง
เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรหรือว่ามันคือใครนะครับพี่ๆ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง อยู่บนห้างจนกว่าเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยจะกลับมาเป็นปกตินะครับ ซึ่งถ้า ไม่ปกติเนี่ยคือเราเนี่ยต้องนอนค้างตรงนี้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเย็นมากๆแล้วนะครับพี่ๆ คือเย็นมากๆแล้วเริ่มมืดแล้วด้วยซ้ำนะครับ คือผมว่าเนี่ยต้องนอนตรงนี้แน่นอนเลยนะพี่ๆผมจะปล่อยให้มันเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะ
ลงมา
เนี่ย ผมว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันเริ่มไม่ปกติขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ผมเลยจำเป็นที่จะต้องอยู่ข้างบน แล้วก็ไม่ลงไปเด็ดขาดนะครับ ดูดิ มันยังนั่งรอผมอยู่เลยนะครับ มันยังนั่งรอผมอยู่เลยนะ
ลงมา
คือตอนนี้สถานการณ์ตรงนี้เนี่ย เริ่มผิดปกติตั้งแต่ผมเนี่ยเดินทางเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้นะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ ผมก็ไม่ได้มาตรงนี้เนี่ยนานมากๆแล้วนะครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันเป็นมายังไงผมไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆเนี่ยคือห้าง ของ เพื่อนแดงนะพี่ๆ เฮ้ย มันจะปีนขึ้นมาเหรอ ผมว่ามันปีนขึ้นมาไม่ได้หรอกพี่ๆ เหมือนมันจะปีนขึ้นมานะครับ ผมว่ายังไงเนี่ยมันก็ขึ้นมาไม่ได้แน่นอน ปล่อยมันนะเราจะไม่สนใจมันดีกว่านะครับ คือถ้าเราต้องนอนตรงนี้เนี่ยเราก็จะนอนนะ พี่นะ ถ้าเราจะต้องนอนเนี่ยคือเราก็ต้องนอนตรงนี้แหละนะครับ เราเนี่ยห้ามไปไหนเด็ดขาดนะ ผมจะไม่สนใจมันนะครับ พี่ๆถ้า เราไปสนใจมันเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบมันฮึกเหิมขึ้นมาก็ได้นะครับ ผมจะพยายามอยู่เฉยๆนะ แล้วก็จะไม่พูดคุยกับมันละกัน เอ้ย
โอ้
สมน้ำหน้า
ช่วยข้าด้วย
สมน้ำหน้า มันน่าจะปีนขึ้นมาแล้วก็มันตกลงไปนะครับพี่ๆ
เจ็บ
สมคว
เจ็บเหลือเกิน
รแล้วมึงอะ
ปากมึงปากมามา
พี่ผมจะตาม
เจอลุงตกไม่ช่วย
ลุงห่าอะไรมึง กูไม่สนใจอะไรหรอก บอกเลย ตอนนี้เนี่ยมึงจะเป็นลุงจะเป็นอะไรกูก็ไม่สนใจมึงละ กูอยู่บนห้างละ
ไม่มีน้ำใจ
ทำไมอ่ะ ไม่มีน้ำใจแล้วทำไมอ่ะ ฮะไม่มีน้ำใจแล้วทำไม บอกหน่อยได้ไหม ช่วยบอกหน่อยช่วยบอกหน่อย ส่วนน้ำหน้ามึงอะ
ไอ้เด็ก
ดูนะ มันบ้าอะไรของมันไม่รู้
ปากหมาของมึงอะ แล้วมึงเจอกูหลอนน่ะ กูจะฉีกปากมึง
ไปเถอะไปเถอะไป ไปไหนก็ไปไป
ไม่มีน้ำจิตน้ำใจ
ไปเถอะไป
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
คน คือมันเนี่ย เดินไปนู่นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเดินไปไหนนะ แต่มันเดินกลับเข้าไปยังทางในป่าของมันแล้วนะครับ เฮ้ย หายไปแล้วพี่ หายไปแล้วครับ คือ มันยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนะ พี่ได้ยินเสียงไหม ฟังเสียงดู ไม่รู้ว่าเสียงอะไร ฟังดู ฟังดูครับพี่ มันคือเสียงอะไรกันแน่ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ รอสักพักหนึ่งนะครับ รอให้เสียงมันหายก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวยังไงผมจะบอกพี่ๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมจะลงได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ โอเคครับพี่ๆทุกคนก็ตอนนี้เนี่ย เริ่มที่จะฟ้าเริ่มที่จะปิดแล้วนะครับแล้วก็เสียงทุกๆอย่างเนี่ยเริ่มหายไปหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบลงไปแล้วก็รีบเดินทางกลับบ้านดีกว่านะเดี๋ยวไว้เราเนี่ยค่อยมาหาลุงสามใหม่นะครับพี่ๆก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องลงจากห้างนี้ให้ไวที่สุดแล้วก็ รีบกลับบ้านโดยด่วนนะครับโอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ครับพี่ๆทุกคนก็ตอนนี้เนี่ย ผมได้ เดินลงมาจาก ห้างข้างบนแล้วนะครับ นี่นะ ซึ่งห้างเนี่ยอยู่ด้านบนนะพี่ๆ แล้วก็ผมเนี่ยก็จะ รีบเดินทางกลับดีกว่านะเพราะว่า เดี๋ยว อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามา เล่นงานผมก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมเนี่ย โดนหมายปองจากไอ้นักโทษที่แหกคุกมาจากเมืองบาดาลนะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นมันนะพี่ๆ ที่มันเนี่ยมาเฝ้าดูผมนะครับ นี่นะ ผมเนี่ยได้ลงมาจากห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะรีบเดินทางกลับเพราะว่าฟ้าเริ่มปิดแล้วก็เริ่มมืดลงทุกทีเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเราอยู่ไปเนี่ยอาจจะโดนเหมือนวันนั้นก็ได้นะ แต่ยังไงเนี่ยผมมีของดีติดตัวมาแล้วแน่นอนนะครับ มีเสียงอะไรไม่รู้พี่ มีเสียงเหมือนอะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมขอตัวเนี่ย กลับก่อนนะพี่ๆ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ก็ฝากพี่ๆเนี่ย คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ